นะครับไปต่อที่ญี่ปุ่นอันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับเศรษฐกิจโตต่ำแต่เงินเฟ้อนะครับพุ่งแรงนะครับมันก็บั่นทอนอำนาจซื้อของประชาชนนะครับตอนนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเองก็เข้าสู่ภาวะ stagflation ทำให้ตอนนี้เองเนี่ยจะเริ่มเห็นบรรดาภาคเอกชนของญี่ปุ่นเองเขาก็เริ่มออกมาตรการต่างๆนะครับเป็นการช่วยเหลือพนักงานพนักงานในองค์กรของเขาอย่างล่าสุดนะครับบริษัทดังเลยยูนิโคลนะครับเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังเขามีการประกาศเลยนะครับเตรียมที่จะขึ้นเงินเดือนนะให้กับเด็กจบใหม่ครับ
สุดยอด
สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะพี่ตาปีหน้าเออเพื่อเป็นการ
ฮะ นี่เป็นบริษัทที่แข็งแรงจริงๆของญี่ปุ่นนะ
ถูกต้องแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของเด็กจบใหม่แล้วก็ดึงดูดเด็กเก่งๆเนี่ยให้มาทำงานกับเขาด้วยฮะโดย Fast Retailing นะครับบริษัทแม่ของ Uniqlo ประกาศปรับขึ้นฐานเงินเดือนสำหรับบัณฑิตจบใหม่นะครับในประเทศญี่ปุ่นโดยจะมีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหน้าเป็นต้นไปนะเพื่อดึงดูดนะครับบุคลากรที่มีศักยภาพสูงแล้วก็ยกระดับขีดความสามารถด้านการแข่งขันขององค์กรด้วยท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจญี่ปุ่นนะครับที่ตอนนี้ก็เผชิญปัจจัยเสี่ยงรอบด้านบริษัทเองเขามีการบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหน้าเนี่ยฐานเงินเดือนรายปีของบัณฑิตจบใหม่ระดับมหาวิทยาลัยในสายงานบริหารจะเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะไปอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า ล้านเยนต่อปีหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินบาทนะครับก็ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยเดือนละประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทส่วนฐานเงินเดือนนะครับของบัณฑิตจบใหม่นะครับในสาขาอื่นๆจะเพิ่มขึ้นราว สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านเยนต่อปีหรือประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาทตกเฉลี่ยแล้วก็เดือนละประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทด้วยกันฮะขณะที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยต้องบอกเลยว่ายูนิโคลไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการประกาศขึ้นเงินเดือนคือถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เมื่อสองปีที่แล้วเขาก็มีการประกาศเพิ่มเงินเดือนของพนักงานประจำปีของพนักงานประจำในญี่ปุ่นด้วยนะครับตอนนั้นน่ะปรับเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นเองก็มีปัญหาในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มันเติบโตต่ำแล้วก็เงินเฟ้อที่พุ่งแรงเช่นกันนะ
ฮะสมกับเป็นบุคคลที่รวยที่สุดในญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับสำหรับคุณทาดาชิยานาอินะฮะก็เจ้าของ
อืม
Uniqlo หรือว่า Fast Retail